DeusXSentariaTH Company.
ท่านผู้ชมน่าจะเห็นคลิปหรือว่าเห็นข่าวสารนะครับผมเกี่ยวกับน้อง Gawr Gura นะครับผมที่จะจบการศึกษาในปีนี้นะครับผมแล้วก็จบในวันที่1พฤษภาคมที่จะมาถึงนี้นะครับก็ทุกคนนะผมก็ได้วาด fan art และก็ได้บอกลาของแต่ละคนไปนะผมอย่างผมก็คือผมเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าผมเจอน้องครั้งแรกเนี่ยก็คือก็ตอนที่น้องปรากฏเป็นมีมหลายๆอย่างครับผมนั่นคือตอนที่ผมเจอน้องจริงแต่ผมพูดจริงๆว่าผมไม่ใช่แฟนคลับตัวยงอะไรของน้องมากมายครับแต่ผมชอบการเดินทางของน้องนั่นคือการเป็นยูทูบเบอร์ของน้องครับ หลังจากที่ผมได้ฟังอ่านประวัติคร่าวๆเรื่องราวแล้วก็ดู YouTube ของคนอื่นนะครับผม ก็ผมชอบเลยนะว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า อยากได้ก็คือเขาได้เป็น VTuber ครับผมถึงแม้นิสัยเขาจะไม่ค่อยเหมือนกับคนเป็น VTuber เท่าไหร่นิสัยเขาตามจริงจะเป็นคนขี้อายหน่อยๆครับแล้วก็รู้สึกว่าน้องเนี่ย เจอเส้นทางของการเป็น VTuber จริงๆก็คือจากการเล่นเกมอะครับแต่พอข้ออย่างที่น้องออกมาบอกครับเรื่องราวเกี่ยวกับ บอร์ดบริหารภายในของบริษัทโฮโนไลท์นะครับผมก็น้องบอกตรงๆนะผมน้องไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่เหมือนน้องอยากจะทำสิ่งที่ทำไม่ได้ที่อยากทำไม่ได้นะผมเดี๋ยวก่อนนะมันจะมืดแหละ น้องเนี่ยถ้าผมฟังคร่าวๆนะผมน่าจะเป็น VTuber ได้ประมาณ5หรือ6ปีประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมจากการที่ผมอ่านข่าวสารมาคร่าวๆนะผมยังไม่ได้ค่อยระบุแน่ชัดเท่าไหร่นะครับแต่ผมขอแสดงความเสียใจด้วยกับแฟนคลับของน้อง Gawr Gura ทั้งหลายนะครับก็คือผมเห็นแล้วครับเพราะว่าตอนเนี้ย ก็วงการ VTuber เนี่ยแทบว่าต้องเรียกได้ว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนครับผมเพราะว่าผมก็เคยรู้จักวงการ VTuber มาเล็กน้อยผมก็ค่อนข้างจะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่ผมก็ บอกไม่ได้ 100% แล้วครับผมเพราะว่าบอร์ดบริหารด้านในจะเป็นยังไงครับผมเพราะบางคนก็บอกว่ามันมีความเขามีความสุขดีที่อยู่ด้านในแต่น้องรู้สึกว่าน้องบอกมันไม่ใช่เฉยๆครับผมแล้วก็โอกาสที่น้องจะกลับมาเป็น VTuber แบบเดิมเนี่ยมันประมาณ 50-50 ครับผมหรืออาจจะเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าดังนั้นด้วยซ้ำก็คือน้องไม่กลับมาเลยนะครับผมเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยมากนะครับเพราะตอนนี้อย่างที่เรารู้กันดีก็คือน้องเนี่ยนั่นเหมือนจะเจอสายทางอะไรต่างๆนานาที่จะทำให้น้องเนี่ยชอบแล้วก็มีความสุขได้จริงๆนะครับก็ขอให้มันเป็นไปตามการตัดสินใจของเขานะครับผมก็คือเราให้ส่งกำลังใจให้เขาพอนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ออกมาบอกลากันเต็มไปหมดเลยนะถ้าผมพูดจริงๆเลยเพราะว่าท่านพูดไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ผม VTuber อันดับหนึ่งของโลกอะเนาะ ส่วนผมก็เล่นน้อง Gawr Gura นะครับผมก็มันมีอยู่ในเกม Don't Starve นะผมตามจริงก็ลง mod เล่นได้มีแฟน mod เขาทำเอาไว้นะครับผมทำไว้นานแล้วแหละครับผมผมไม่รู้ว่าใครจะเห็นบ้างหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่นเกมน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับผม ผมไม่เคยเล่นน้อง Gawr Gura นะพูดจริงๆไม่เคยเล่นแต่ผมจำได้ว่าน้องมีจุดเด่นคือน้องเป็นตัวละครที่สามารถว่ายน้ำได้แหละเพราะความเป็นฉลามนี่แหละเพราะว่าตัวละครตัวอื่นมันทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะมี mod ส่วนน้อยครับที่ทำให้ตัวละครสามารถว่ายน้ำได้นะผมเว้นแต่มึงต้องเสก item บางอย่างขึ้นมาแล้วก็ใส่รองเท้าให้น้องเดินบนน้ำได้ก็จบนะครับผม ก็วิดีโอถามว่าปัจจุบันเนี่ยผมมี VTuber ไหมมีครับแต่ผมบอกไม่ได้นะผมว่าถ้าผมบอกชื่อ VTuber คนอื่นมันจะไม่ใช่คลิปของน้อง Gawr Gura เลยนะครับผมนะครับ ผมก็จะมาดูจุดเด่นของน้องกากุระ ผมชอบนะ ตรงที่ว่าน้อง <laughs> เป็นคนทำ mod เขาอ่ะ มี skill วิเศษให้น้องอ่ะ เหมือน skill วิเศษของน้องจะทำอะไรได้นะ ปล่อย skill เป็นคลื่นน้ำออกมาใช่ไหม ดีดวีต้า แล้วมันก็สร้างคลื่นทรงพลังมากเลยนะ damage ก็แรงนะ ไม่ใช่ไม่แรงนะ แรงมากด้วย โอ้โห กวาดเรียบเลยว่ะโคตรขี้โกงเลยเนี่ย มันเป็นเกมแนวเอาตัวรอดนะผมไม่รู้ว่าใครรู้จักเกมนี้หรือเปล่าแต่ผมจะบอกคนที่ไม่รู้จักหน่อยแล้วกันนะผม Don't Starve นะผมเป็นเกมแนวเอาตัวรอดนะครับผมคล้ายๆกับเกมแนว Survival ผมแต่ภาพมันจะเป็นในภาพการ์ตูนเลยแหละครับ แล้วก็มันมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเวลากลางคืนเนี่ยแหละครับผมเกมเนี้ยเวลากลางคืนมันจะน่ากลัวนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีกองไฟหรือแสงไฟเลยเนี่ยนะครับผมมันจะมีเงาปริศนาบางอย่าง หรือว่าไอตัวละครที่ไอตัวเงาปริศนาเนี่ยชื่อชาลีเนี่ยออกมากับพึกขเพื่อบนะครับผมก็คือออกมาตบหัวกระบาลเราจนตายคาที่เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบก่อกองไฟก่อนจะเวลากลางคืนนะผมเราสามารถสังเกตเวลาได้ก็คือจากตรงนี้เนาะ ไม่คือผมจะพูดว่าไงเดียสำหรับน้องกากุระผมชอบค่อนข้างชอบมีมน้องนะ เพราะว่ามันมีอวตารตัวหนึ่งที่ผมจำได้แม่นเลย มันเป็นอวตารของอวตาร 3D แหละ ที่น้องจะเหลือแค่ใบหน้ากับมีแค่ส่วนตัวกับหางอะ่ะ ผมก็บอกไม่ถูกอะแต่น่าจะเป็นประมาณนี้มั้งเออโซภาพให้ดู ใช่ใช่น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ นั่นแหละคือจุดเด่นที่ผมรู้สึกว่า <laughs> มันดูตลกอะแล้วผมก็ชอบอะโอ้ยหน้าน้องขึ้นมาแล้วแบบ โอ้ยเฮียตลกว่ะอะไรแบบนั้นเออแต่น้องเป็นตัวละครที่ยอมรับว่าสร้างความสุขให้คนดูได้หลายๆคนนะครับผมบางคนออกมาบอกว่าน้องกากุระเนี่ยเลิกเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยหรือว่าจบการศึกษาไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะแฟนคลับส่วนหนึ่งนะครับผมพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้องเลยนะ เพราะว่าต่อให้เป็นเพราะแฟนคลับจริงก็เป็นได้ไม่กี่คนครับผมเพราะว่าอย่างน้อยก็มีคนออกมาช่วยปกป้องน้องกันอยู่นะ ถ้าเกิดว่ามีแฟนคลับที่ไม่นิสัยไม่ดีจริงๆนะครับผมหรือว่า toxic เลยนะเออก็จะมีคนออกมาปกป้องกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ปัญหาแหละมันไม่ใช่ปัญหาหลักครับผม ผมมองว่าเป็นปัญหาเล็กน้อยด้วยซ้ำถ้าเทียบกับปัญหาหลักที่น้องเจออาจจะเป็นปัญหาเรื่องการงานดีกว่า หรือว่าเรื่องบริษัทโฮโนไลท์ซึ่งผมจะไม่พูดถึงไอ้บริษัท ตัวนี้นะผมจะบอกว่าให้คนที่รู้เนี่ยเขารู้ส่วนใหญ่เนี่ยรู้แบบรู้เชิงลึกด้านในเนี่ยให้เขามาอธิบายเองดีกว่า เพราะว่าผมไม่ได้รู้เชิงลึกนะผมรู้แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผมว่าเป็นบริษัทที่มีเหล่า VTuber หลายคนนะครับผมแล้วก็ตามจริงเนี่ยจะบอกว่าน้องกากุระไม่ใช่คนแรกนะผมที่ได้จบการศึกษาในปีนี้นะผมตามจริงมันจะมีตัวละครอื่นนะครับผมถ้าผมย้อนกลับไปเนี่ยคือถ้าพูดจริงๆแล้วก็คือน่าจะเป็นเอมิลี่หนึ่งคนที่ผมเคยมองว่าเออผมชอบจริงเพราะว่าน้องนักสืบคนนี้ถ้าผมเห็นจริงประการปรากฏตัวพร้อมกับน้องฉลามอ่ะผมเสียดายมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่าป่านนี้เราเป็นไงบ้างแล้วเอมิลี่เนี่ยยังเป็น VTuber อยู่ไหมหรือว่ายังไอ้นี่อยู่นะครับอ้าวเห็นไหมกูบอกว่าจะพูดถึงน้องกุระดันพูดชื่อ <laughs> VTuber อื่นเฉยเลยแต่ไม่เป็นไรพูดสั้นๆพูดสั้นๆนะผมจะพูดน้องกากุระเป็นส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะผมพยายามเก็บของอยู่ผมพยายาม loot ของให้ได้มากที่สุดอะ ตรงนี้ก็ loot ไปผมว่าตอนนี้เพื่อนผมน่าจะนั่งเสียใจอยู่พอสมควรเลยนะเพราะว่าถ้าได้ผมฟังจากเพื่อนผมมาเพื่อนผมอ่ะ เคยพูดอยู่ถึงน้องกากุระนะครับผมว่าถ้าเกิดมึงเอาน้องกากุระกูออกหรือน้องฉลามกูออกนะกูบอกเลยกูมีโวยอ่ะแล้วมันก็ คำพูดมันอ่ะเป็นลางไม่ดีอ่ะแล้วมันก็สมพรปากมันอ่ะคือไม่ได้ซ้ำเติมนะแต่ว่าคือมันสมพรปากจริงๆอ่ะแล้วมันก็ออกจริงๆอ่ะคือแบบโอ้โห มันคงจะ ตอนนี้น่าจะเก็บตัวอยู่นะครับผมน่าจะกลายเป็นว่าเก็บตัวอยู่ตอนนี้ ทีเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ากลับมาครั้งนี้เขาจะมาพูดว่าไงกับผมบ้างแต่ผมก็พอสันนิษฐานได้แต่ตอนแรกก็เลยว่าน้องกากุระน่าจะไปจริงๆเพราะว่าก็ดูจากลักษณะที่น้องออกงานน้อยลงนะครับผมลองสืบไปสืบดูมานะผมไปสืบดูมาว่าน้องได้ออกงานน้อยลงแล้วก็ stream นานๆทีครั้งนะผมเพราะน้องต้องไปเต้นร้องเพลงอะไรตรงนี้แหละที่ทำให้น้องรู้สึกมันไม่ชอบเนี่ยแหละผมรู้สึกว่าน้องไม่ชอบบอร์ดบริหารส่วนนี้ก็เลยแบบ จบการศึกษาดีกว่าอะไรประมาณนี้ของน้องนะครับ เดี๋ยวก่อนนะผมขาดอะไรไปเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดขอกองไฟก่อนได้ปะ บริเวณเนี้ยมีหินให้ขุดเต็มไปเลย เดี๋ยวก่อนนะบริเวณนี้ ถ้าใครคิดถึงน้องนะครับผมมาเล่นตัวละครตัวนี้ได้ในเกม Don't Starve ผมเกม Don't Starve เนี่ยในทุกๆปีนะผมเกมนี้จะลดราคาอยู่บ่อยครั้งนะเป็นเกม PC นะผมแต่ละความนิยมสูงสุดเลยนะเพราะเกมนี้มี mod หลายตัวมากนะครับผมมีหลายตัวจริงๆนะครับผมมีหลายหลากหลายแบบให้เลือกด้วยแล้วแต่ว่าคุณจะชอบตัวละครตัวไหนนะผมมันมี VTuber มันมีตัวละครจากอนิเมะหลายๆเรื่องนะครับผมแล้วแต่ว่าคุณจะเอาตัวละครตัวไหนมาเล่นนะครับผมและตัวละครมันมีแล้วแต่ว่าแฟน mod ทำด้วยแหละนะครับผมแล้วแต่ว่าแฟน mod คนนั้นจะทำให้มันโกงหรือมันจะทำให้มันสมดุลแล้วแต่นะครับบางตัวก็โกงสุดเวอร์ก็มีนะผมแต่ระดับน้องเนี่ยคือสมดุลครับเพราะว่าน้องก็คือทำออกมาได้ดีมากเพราะว่าตามจริงมันจะมีแฟชั่นของน้องหลากหลายแบบมากนะมันจะมีตอนที่น้องใส่ฮูฉลามด้วยแต่ผมไม่ได้เอามาเพราะว่าผมปล่อยทรงผมมา เอาจริงนะผมรู้สึกว่าอยากให้น้องมี VTuber คนอื่นยืนข้างว่ะเหมือนยืนอยู่คนเดียวแล้วมันเงาเงาแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับดูของบริเวณรอบๆข้างอ่ะ เดี๋ยวก่อกองไฟรอเช้าก่อนดีกว่าโอเคเช้าแล้ว สำหรับเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ผมนึกอะไรออกบางอย่างผมกำลังจะพูดเลยเมื่อกี้ นะครับเกี่ยวกับน้องก็เกี่ยวกับเนี่ยคอนเทนต์ตัวนี้แหล้วครับผมก็เพื่อเป็นการบอกลาน้องกากุระนะครับผมที่เป็น VTuber มาอย่างยาวนานนะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะเล่นน้องกากุระนะครับผมให้ถึง200วันหรืออาจจะมากกว่านั้นหลังไมค์รับรองว่าผมยังเล่นตัวละครตัวนี้อยู่แน่นอนครับผมไม่ใช่ว่าผมทำมาเพื่อเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะแต่ทำออกมาก็เพื่อแบบว่าจะส่งลาน้องด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็เห็นน้องเนาะเพราะด้วยความที่ผมชอบน้องด้วยความที่น้องเป็นมีมด้วยแหละนะครับ ก็จะส่งลาให้กันนะครับผม บอกลาให้ ผมอยากให้น้องไปแบบเจอสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่ามีความสุขที่สุดนะครับผมใครมันก็ต้องไปในที่ที่แบบว่ายังไงดีครับผมก็บอกไม่ถูกนะ ก็ต้องไปอยู่ในสถานที่ที่ตัวเองรู้สึกว่ามันใช่สำหรับตัวเองแล้วมีตัวเองมีความสุขกับมันก็ดี นะครับและด้วยคอนเทนต์เหล่านี้ครับผมจะเล่นน้องกากุระนะครับผมให้ถึงประมาณ200วันสำเร็จ challenge ก็ไม่รู้จะเล่นต่อไหมนะผมหลังไมค์ก็ยังเล่นอยู่แน่นอน โอเคเดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ่าฮะครับผม ก็ของขวัญก็เปิดมาโอเคดูซิเป็นของมันเป็น item ในเกมนี้ครับ เป็น item ในเกมนี้อ่าฮะเป็นของ <laughs> rare ซะด้วย โอเคก็อันนี้เป็นเหมือนกับโต๊ะ craft นะผมไอ้ที่ผมใช้อยู่มันเหมือนกับโต๊ะ craft แล้วก็มีกระเป๋า นี่ผมรู้สึกว่าผมอยากได้เป็นของตัวละครตัวอื่นมาใส่จังเลยแฮะ แต่เดี๋ยวขอดูก่อนอ่ะเอาของนี้มาใส่ก่อนก็ได้ดีกว่าไม่มีให้ใส่เลย นะครับห่วงยางก็มาไว้นี้แทนนะครับผมอาวุธของน้องก็มาไว้นี้แทน นะครับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงของน้องนะผมเพิ่มค่า sanity มันมีค่าสมองอยู่ครับผมถ้าค่าสมองลดต่ำมันจะเห็นภาพหลอนนะครับผมแล้วก็ภาพหลอนนั้นก็จะออกมาโจมตีเราได้ แล้วก็เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะที่ขุดดิน ฉลามมันร้องหิวใช่ไหม โอเคฉลามมันร้องหิวจริงด้วยอ่ะ สัตว์เลี้ยงน้องเป็นแบบนี้จริงแล้วบอกว่าเราไม่เคยเห็นน่ะ ถ้าสัตว์เลี้ยงน้องเป็นแบบนี้อยากซื้อตุ๊กตามาไว้จังเลยวะ <laughs> เป็นฟองน้ำเนาะแล้วก็เหมือนใส่อะไรไว้ในหัวด้วย โอเค แล้วก็ผมเดี๋ยวก่อนนะผมเจอที่ขุดดินแล้วผมว่าผมจะคราฟหีบกล่องสมบัติสักหน่อย ก็ต้องคราฟตัวนี้นะครับผมโอเคนี่ผมพูดเลยที่มันน่าเศร้ากับคนดูมากเกินไปหรือเปล่านะเพราะว่าผมรู้สึกเหมือนมีตอน <laughs> ผมสัมผัสได้ว่าตอนนี้เหมือนมีคนน้ำตาไหลแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคือผมเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เก็บก่อนได้อันนี้เมล็ดเอาไว้ปลูกอาหารได้ แล้วก็อันนี้ครับผมไม้นะครับโอเคหินต่างๆนานาเก็บไว้ไม้เดี๋ยวตัดเพิ่ม แล้วก็ถ้าเราจะเอากองไฟเนี่ยผมว่าจะเล่นกองไฟกองใหญ่แหละกองไฟกองใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้แหละ ต้องเอาขูดหินเพิ่มอ่ะแล้วก็ เอานี่เพิ่มด้วย เดี๋ยวเปิดโอเคเอาเป็น ขวานหนึ่งนะครับขวานหนึ่ง แล้วก็ที่ขุดหนึ่งเราจะเป็นต้องใช้แต่ที่ขุดเนี่ยก็คือเผื่อไว้ก่อนนะผมมันพังง่ายของพวกนี้มันจะพังง่ายพอมันพังง่ายได้แล้วแหละเรียบร้อยเลย ผมว่าผมจะเอาพื้นที่บริเวณแถวไหนดีวะเดี๋ยวผมขอคิดดูก่อนถ้าจะเอาให้น้องเป็นที่หลักปักฐานนะผมเล็งตรงนี้เอาไว้เนาะมันเหมือนมีโครงของตัวอะไรนะนาคมันเป็นนาคอยู่ตรงนี้ด้วยนะ มันเป็นมันจะให้เหมือนให้สักอย่างให้เนื้อมันแลกได้ปลาเนื้อปลาเนาะมันก็แลกเนื้อกันได้ผมก็เลยคิดว่าจะตั้งฐานทัพให้น้องบริเวณแถวนี้แหละมันใกล้แม่น้ำดีด้วยนะให้น้องโดดน้ำเล่น <laughs> ให้น้องโดดน้ำเล่นนะครับผมก็เลยตรงนี้ก็จะเป็นสร้างสถานที่ชั่วคราวไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปไล่ถางป่าเอาภายหลัง เพราะว่าตรงนี้น่าจะของเยอะแหละ ดูท่าทีแล้ว แต่ตรงเนี้ยสบายแล้ว เพราะว่าสบายตรงที่ว่ามันมีที่ขุดดินมันมีอะไรตรงเนี้ยเต็มไปหมดแล้วโอะเชะเหมาะเจาะ นะครับ ตรงนี้แล้วก็โชะ เฮ้ย อดีตศัตรูตัวฉกาจ อยู่ตรงหน้าผมอ่ะน่ะ <laughs> อดีตศัตรูตัวฉกาจของผมนั่นน่ะ โอเค บางคนจะสงสัยสำหรับคนที่เล่น Don't Starve สงสัยนะ มีคนสงสัยนะครับว่ามึงตีหินแล้วทำไมได้เพชรวะ ผมจะบอกว่าผมลง mod นะ ก็ต้องรู้เขาต้องเข้าใจด้วยว่าผมลง mod อ่ะ ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับผมลงบางส่วน ส่วนใหญ่ผมจะให้น้องกากุระมันโดดเด่นมากกว่า เพราะว่าผมไม่ค่อยลง mod ตัวอื่นเข้ามาเสริมเลย เว้นแต่ไอเทมตัวละครของตัวละครนั้นๆเฉยๆนะครับ ไอเทมของตัวละครนั้นๆ ผมจะเล่นกากุระเป็นส่วนใหญ่นะครับผม ก็สามารถเรียกร้องกันมาดูได้ผมสำหรับใครอยากเห็นน้องกากุระโลดแล่นในโลกแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็ทำให้ดูตามจริงก็ดูคนอื่นทำก็ได้นะ หรือว่าตัวเองอยากจะไปเล่นเองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผม เพื่อเป็นการส่งต่อไงคือผมทำเพื่อจะส่งต่อให้น้องได้เจอเส้นทางที่มีความสุขสำหรับน้องมากที่สุดไงใช่ไหมล่ะ ก็ต้องทำ challenge ไปเลย200วัน บางคนบอกไปเลย200วันเลยพี่คนที่นอนซักก็บอก 1,000 วันไปเลยพี่กูที่ทำงาน <laughs> เป็นกะเป็นตายกูจะมีเวลาเล่นที่ไหนไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูต้องทิ้งเวลาการเล่นเกมแบบยาวนานเลยนะไอ้เหี้ยถ้ากูจะทำอย่างนั้นน่ะ <laughs> เชื่อเหอะกูไม่มีเวลาเล่นเกมอื่นหรอกถ้าให้กูทำแบบนั้น <laughs> กูต้องเล่นแบบ speedrun จนตาย <laughs> ไอ้เชี่ยให้กูทำอย่างอื่นบ้างเถอะชีวิตเนี่ยกูเนี่ยต้องทำอย่างอื่นด้วย ไม่ใช่ว่าต้องเล่นเกมอย่างเดียวนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ลืมน้องเลยก็ต้องเข้ามาเล่นอยู่บางทีนะครับผมให้กู speedrun 1,000 วันนี่กูก็ตายแล้ว <laughs> อย่าพูดแต่เลย คือแค่500วันเนี่ยกูก็แทบจะง่วงแล้วอ่ะชิบหายให้กูแค่200วันเถอะ <laughs> ชิบหาย ให้กูเวลามีเวลาไปทำอย่างอื่นเถอะถ้าแค่ส่งต่อน้องดีๆได้นี่ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีแล้วครับผมให้รู้ว่าน้องเดินทางมาถึงอยู่ในวงการ VTuber ยาวนานน่ะแล้วก็ส่งน้องให้พอเหมาะพอควรแค่นั้นก็พอนะครับผม โอเค อ่ะ แล้วก็ใช่กองไฟหมดไปแล้ว ทีนี้ เราขอดูหน่อยสิ ก็กองไฟกองใหญ่ๆใช่เลยจัดกองใหญ่ๆเป็นกองไฟชั่วคราวไปก่อน แล้วก็เราต้องไปขุดทองเพิ่มนะ ขุดทองแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนพื้นที่บริเวณนี้นะครับผมเพื่อตั้งเป็นฐานทัพนะครับ ตรงเนี้ยเหมาะสมมากเพราะว่า ก็อยู่ใกล้แม่น้ำด้วย มีอาหารปลาแล้วก็รวมถึงมีแถวๆนี้มีรังผึ้งใช่ไหมถ้ากูจำไม่ผิดเลย น่าจะมี บ่อตกปลาละมั้งคิดว่านะน่าจะมีบ่อตกปลาแต่แถวเนี้ยก็จับปลาได้นะถ้าเกิดได้บ่อตกปลามันก็แจ๋วเลยอะเอาแค่บริเวณนี้ก็พอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรารอเช้าดีกว่า <laughs> ให้น้องสับเบอร์รี่ก่อนน้องหิวอะสับเบอร์รี่ยาวๆสับเบอร์รี่ครับผม สับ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 เต็มหลอดไหมเต็มหลอด อาหารเต็มหลอดครับผมอาหารเฮ้ย โดน กูสับสับเลือดสับเลือดสับให้จุกท้องไปเลยสับสับ <laughs> สับสับสับอย่างเดียวโอเคพอแล้ว ไอ้เชี่ยกูตอนนี้ผมกำลังนั่งดูกองไฟแล้วก็นั่งแบบเช็ค item อยู่ผมกลับนึกหน้าน้องที่เป็นมีมตัวหนึ่งขึ้นมาวะแล้วมันตลกที่ฝ่ายเลย ไอ้มีมอะไรวะที่หน้าตามันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยผมไม่รู้อ่ะผมอธิบายไม่ถูกขึ้นภาพไปดูดีกว่าแต่เอาจริงผมนึกถึงแล้วผมขำไปอ่ะ <laughs> แผนต่อไปก็ผมก็จะพาน้องกากุระของเรานะครับผมไป ขุดพื้นที่บริเวณนั้นสักหน่อยนะครับผมเราต้องถางพื้นที่นั้นโดยโอ้โหโดยเร็วที่สุดเลยนะเพราะว่าของ item มันเริ่มเต็มหมดแล้วเพราะว่าตอนนี้เราจะไม่มีของใส่ item อยู่ต่างๆนานาแล้วเดี๋ยว อะไรที่พกไปได้เอาเท่าที่จำเป็นดีกว่าเอาหมดคลังเลยดีกว่าไม่ต้องอะไรมากแล้วก็ทุบไอ้นี่ทิ้งซะจบง่ายแค่นิดเดียวเองคิดอะไรให้มันเยอะแยะจังเลยกูเนี่ยอ่ะ ทุบทิ้งเดี๋ยวหาวิธีทุบทิ้งยังไงดีวะ ทุบทิ้ง ยังไงดีวะเดี๋ยวก่อนนะค้อนกิ่งไม้ กิ่งไม้ กิ่งไม้แถวนี้ไม่มีเหรอวะ กิ่งไม้อ่ะเจอแล้ว กิ่งไม้หนึ่งโอเค เอาอีกเอาอีกกิ่งไม้อ่ะกิ่งไม้ กิ่งไม้หายไปไหนหมดวะ เราต้องเป็นต้องทุบของทิ้งครับผมเพื่อจะย้ายพื้นที่นะครับผมต้องจะตั้งปักหลักตรงนี้ชั่วคราวไง ไหนวะเจอแล้วแจ่ม แล้วก็คราฟมานะผมแล้วก็ไปทุบกองไฟทิ้งอะไรเอาทิ้งให้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้เราต้องย้ายพื้นที่แล้วทิ้งแม่งให้หมด โอเคย้ายบ้านนะครับผมเราได้เวลาย้ายบ้านแล้ว โอเค ย้ายบ้าน ย้ายโอเคได้ไม้มา3เอ้ย2นี่หว่ามันเสียไป1โอเคจากนั้นเราจะไปถางป่าตรงนู้นกัน เอาล่ะโอเคตอนนี้เราก็ถางพื้นที่ไปได้ส่วนหนึ่งแล้วครับผมตอนนี้ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งที่ต้องถางเนาะก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มต้นพื้นที่ได้แค่เพียง 2% เท่านั้นแหละครับผมแม่งกว่าจะ 100% ได้ก็ผมวางแผนไว้ว่าให้เป็นพื้นที่ที่ใหญ่เลยตอนเนี้ยแล้วก็ใกล้กับประตูมิตินะผมใกล้ประตูตายเกิดของเรา ก็ตอนนี้มันต้องรีรันยาวเลยแหละ ไอทีแรกแล้วก็นึกว่าจะ ไอทีแรกแล้วก็นึกว่าจะอะไรนะเขาเรียกว่านะนึกว่าจะว่ายน้ำด้วยแบบหัวโผล่อะไรอย่างนี้ผิดคาดว่ะห่วงยาง <laughs> ผิดคาดว่ามันใช้ห่วงยางโดดน้ำอ่ะ <laughs> แต่มันก็เข้ากับน้องดีว่ะสไตล์น้องโอเค โอเคครับตอนนี้ก็ผมขอพอก่อนนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากดูน้องคากุระนะผมก็ผมว่าให้ไปดูตัวจริงดีกว่าดูในเกมที่ผมเล่นเนาะแต่ว่าเป็นไปได้ก็คือถ้าคุณอยากดู challenge 200 วันเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำต่อนะครับผมแต่ว่าผมอาจไม่ได้ลงคลิปหรอกก็ไปเล่นหลังไมค์แหละนะครับผมเล่นหลังไมค์เล่นไปเรื่อยแหละนะครับผมจน วันหนึ่งเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะผมก็ stream ตอนนี้ของผมยังมีปัญหาอยู่นะถ้าผม stream มาผม stream ไม่ได้นะครับแต่ถ้าผมลงคลิปได้อะพอได้อยู่ ถ้าคุณมาถามหาว่าตอนนี้บ้านน้องกากุระที่เองจะสร้างให้มันเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาอัปโหลดคลิปมาให้ดูภายหลังนะผมถ้าคุณทวงนะถ้าคุณทวงนะผมถ้าคุณไม่ได้ทวงผมก็ลืมไม่ได้ดิลืมไม่ได้ดิมึงต้องเล่น <laughs> นะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
A memory is haunting me in the dead of night, and I'm terrified. What I have seen defies belief, but I can't deny. No going back now. Underneath are two realities. Some choose the fantasy, hoping that no one will wake them from their sleep. Walk into the light and let the truth inflame the lie. We're leaving all our fears behind. Together we hold strong. Courage of the Legion, let your heart believe it.